สวัสดีครับ วันนี้เพจ D1 Spec Thailand นะครับ จะมารีวิวกล่องคันเร่งฟ้า D1 Spec GT-R ตัวใหม่นะครับ ใน Triton 2019 นะครับผม คันนี้หลังจากติดตั้งไปแล้วนะครับผมลองดูนะครับอยู่ตรงนี้ นะครับเดี๋ยวเรามาลองดูโหมด รีวิวโหมดปกตินะครับ เดิมๆของรถก่อนว่าคันเร่งของรถ นะครับ มีอาการหน่วงอืดยังไงนะครับผมดูที่รอบเครื่องนะครับ ก็เราจะเหยียบคันเร่งประมาณ 50% นะครับผม ดูรอบเครื่องนะครับ นี่คือการเหยียบคันเร่งประมาณ 50% นะครับ รอบเครื่องตอบสนองค่อนข้างช้านะครับเนี่ยคันเร่งเหยียบลึกนะครับ รอบยังขึ้นค่อนข้างน้อยนะครับทำให้การออกตัวอืดนะครับ เร่งแซงก็จะค่อนข้างช้าได้หนึ่งรอบนะครับผม ทีนี้เรามาลองดูโหมด นะครับ กดปุ่มโหมดตัวนี้นะครับ เปลี่ยนโหมด ถ้าเป็นรูปใบไม้ก็คือโหมด Eco นะครับ รูปหน้าจอ D1 Spec นะครับ จะเป็นโหมด Normal คือโหมดปกติของรถ แล้วก็รูป Turbo นะครับ จะเป็นโหมด Sport นะครับ ซึ่งปรับบวกลบระดับได้นะครับ ตัวเลขสปอร์ตยิ่งมากนะครับ คันเร่งยิ่งไวนะครับ เราปรับที่ max เลยสปอร์ต9นะครับ เรามาเลยลองดู การ response ของตัวคันเร่งนะครับ50%เช่นเคยที่เราเหยียบนะครับ เห็นไหมครับ ว่ารอบมันไต่ขึ้นไปถึง 2,000 รอบเลย ทั้งที่เราเหยียบคันเร่งเท่าเดิมนะครับ มันก็จะทำให้อัตราเร่งดีขึ้นนะครับ ออกตัวเร่งแซงนะครับ พุ่งขึ้นนะครับ ไม่ต้องรอรอบนะครับ boost มาเร็วขึ้นนะครับ ก็จะลดเวลาในการออกตัวได้ค่อนข้างดี นะครับ ส่วนโหมดรูป Eco นะครับ ใบไม้ตรงนี้นะครับปรับที่ 7 เลย ยิ่งมากนะครับ คันเร่งยิ่งหน่วงนะครับ เหมาะกับการใช้งานในเมืองนะครับ รถติดนะครับ ช่วยประหยัดน้ำมันนะครับลองดูระดับคันเร่งนะครับ นะครับ ก็จะนะครับการตอบสนองจะน้อยกว่า standard ของรถเลยนะครับ เหมาะกับรถติดๆนะครับ ค่อยๆค่อยๆไหลออกนะครับทำให้ประหยัดน้ำมันนะครับ หรือสำหรับคนที่เท้าหนักนะครับ ต้องการประหยัดนะครับ ก็ใช้โหมด Eco ตัวนี้ได้นะครับ Eco จะปรับได้ 7 ระดับนะครับ 1-7 นะครับ ยิ่งมากคันเร่งยิ่งอืดนะครับ ส่วนถ้าโหมดสปอร์ตปรับได้ 9 นะครับ ยิ่งมากคันเร่งยิ่งไวนะครับ ก็ใช้งานทั่วไปก็เริ่มต้นสักประมาณ 5 นะครับ 5 คันเร่งเนี่ยก็ค่อนข้างเร็วละ เนี่ยครับ อันนี้ก็พอละ ได้แรงบิดก็ออกตัวสบายแล้วครับ ออกตัวเบา นะครับ เนี่ย เหยียบคันเร่ง 50% เรามาลองดู เหยียบคันเร่งเยอะๆหน่อยนะครับ กระแทกหน่อย นะครับ ไล่รอบค่อนข้างเร็ว คันเร่งเบานะครับ ไม่ต้องเหยียบลึกนะครับ แล้วก็อีกโหมดหนึ่งที่มีในกล่องตัวนี้ก็คือวัดโวลต์แบตเตอรี่นะครับ ให้กดที่ปุ่มโหมดตัวนี้มาที่หน้าจอ D1 Spec นะครับ แล้วกดปุ่มโหมดค้างไว้ ตัวกล่องหน้าจอจะโชว์โวลต์นะครับอันนี้ก็ 13 กว่านะครับ ปกตินะครับ จะกลับมาที่โหมดธรรมดาที่เป็นกล่องคันเร่งไฟฟ้าก็กดโหมดหนึ่งทีนะครับ แล้วก็เรามาอยู่ที่โหมดที่เราต้องการได้เลย นะครับ ก็ น่าจะเป็นรีวิวเล็กๆนะครับผมสำหรับผู้ใช้ไททันตัว 2019 นะครับผม ก็ฝากสินค้าไว้ด้วยนะครับ กล่อง D1 SPEC GT-R รุ่นใหม่นะครับผมตรงรุ่นนะครับผม ก็วันนี้ก็ขอขอบคุณมากนะครับ สวัสดีครับ